ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี นะคะ แล้วก็ผู้ตามชมคลิปทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาเกี่ยวข้าวกันแถว บ้านเรานะคะ วันนี้ พื้นนี้ก็เป็นข้าวพันหกหนึ่งนะคะ เจ้าของนาบอกว่าแปลงนี้ก็น้ำท่วมมิด มิดรวงเลยตอนท้อง แต่ตอนนี้ก็เกี่ยวไม่รู้ว่าจะได้สักห้าสิบถังหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็มีรถบ้านเรามาเกี่ยวข้าว เราก็เพิ่งลงมือเกี่ยวข้าวกัน ยังไม่ได้รอยลึงเลยนะคะ ตอนนี้ก็ กันหัวคะนากันอยู่ ตอนนี้ก็กันหัวคะนามากัน ยังไม่ได้หนึ่งรอยเลยนะคะ เพราะว่า เพิ่งลงมือเกี่ยวข้าวนะคะ แปลงนี้ก็มีประมาณห้าไร่ แต่เจ้าของนาบอกว่าไม่รู้ว่าจะได้สักห้าสิบถังหรือเปล่า วันนี้ก็ฟ้าเปิดแดดเปิดแล้วนะคะ ไม่มีพายุแล้ว น่าจะเข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ แปลงนี้ก็เหมือนจะโล่มอยู่ เพราะว่า ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้นะคะ คือน้ำมันขังอยู่นานเลย เป็นเดือนสองเดือนเลยนะคะ แปลงนี้ก็เกี่ยวไม่ง่ายเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเหมือนจะโล่มอยู่เลย วันนี้ก็เอาคันบาสมาเกี่ยวนะคะ เพราะว่าอีกสองคันก็ไป เกี่ยวอยู่ไปเกี่ยวข้าวนาปีอยู่แถวหนองปลาไหลกัน หนองปลาไหลสายคำโพนะคะ แถวแถวนั้น วันนี้ก็ไปเก็บงานอีกประมาณห้าสิบไร่ เพราะว่าเกี่ยวค้างไว้เมื่อคืนไม่เสร็จ ตอนนี้ก็วนหัวคะนา ไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ลงมือเกี่ยวข้าวกันแล้ว อีเติ้ลก็เป็นคนขับนะคะ เมื่อกี้บาสก็มากันหัวคะนาให้ วันนี้คันนี้ก็มีประมาณยี่สิบไร่นะคะ วันนี้เราก็มาเกี่ยวข้าวที่น้ำท่วมกัน แต่ตอนนี้น้ำแห้งแล้ว เดี๋ยวเกี่ยวตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปต่ออีกประมาณเจ็ดไร่นะคะพื้นนั้นก็เป็นข้าวที่ น้ำท่วมเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่เกวียน เห็นเขาบอกว่าแปลงนี้ก็ไม่น่าจะได้หนึ่งอุ้มนะคะ น่าจะได้สักประมาณห้าสิบถัง แถวนี้ก็น้ำก็ท่วมนานหน่อยนะคะ อันนี้ก็ ถือว่า เกี่ยวได้ ไม่เสียหาย แต่ก็ข้าวก็ไม่ค่อยดีมาก เพราะว่าบริเวณละแวกนี้ก็น้ำท่วมกันทั้งทุ่งเลยนะคะ แล้วก็ท่วมประมาณสองสามเดือนเลยแช่อยู่นานเลย สำหรับวันนี้เราก็มีคลิปมาให้ชมกันนะคะ เราไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่ช่วงเวลาเราไม่ตรงกัน บางทีช่วงเสาร์อาทิตย์เขาไปเกี่ยวข้าวไกลเราก็ไม่ได้ไป แต่ช่วงสิ้นเดือนนี้น่าจะมีข้าวออกเยอะอยู่น่าจะมีเดี๋ยวเราก็จะมีคลิปมาให้ติดตามชมกันอยู่เรื่อยๆนะคะตอนนี้ข้าวก็เริ่มเหลืองเต็มทุ่งแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีข้าวนาปีแล้วก็แถวบ้านเราเขาก็จะทำกันอยู่ทั้งปีนะคะ วันนี้จ่าบอมก็ไปเกี่ยวแถว วังไซพูนกัน แปลงนี้ก็เป็นข้าวพันหกหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ราคาเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ราคาเขาขึ้นเป็นเท่าไหร่แล้วนะคะข้าวปกติ แต่ข้าวมะลิที่เราไปเกี่ยวออกมาเมื่อวานคือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะคะ ถือว่าก็โอเคอยู่เลย แต่ไปเกี่ยวข้าวนาปีกันก็ลดเยอะจัดเลยนะคะ ลดเยอะมาก ปีหนึ่งก็มีเกี่ยวครั้งหนึ่งนะคะเขาก็เหมือนแบบเกี่ยวพร้อมกันทำพร้อมกัน ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเกี่ยวแปลงนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะเดินไปเกี่ยวอีกแปลงหนึ่งนะคะแต่ก็เป็นเจ้าของเจ้าเดียวกัน เดี๋ยวตะหลงก็ไปรับรถจากวังไซพูนนะคะมาเกี่ยวแถวบ้านเราอีกประมาณสิบสองไร่ วันนี้คันนี้ก็มีประมาณเกือบยี่สิบไร่นะคะ มาเกี่ยวแถวบ้าน วันนี้เราก็มีคลิปรถเกี่ยวบ้านเรามาให้ชมกันนะคะ ใครชื่นชอบก็สามารถติดตามชมได้นะคะ เหลือแค่ประมาณหนึ่งร้อยได้นะคะก็เสร็จแล้ว ค่ะสำหรับวันนี้นาแปลงนี้ก็เกี่ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็มีคลิปรถเกี่ยวบ้านเรามาฝากเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ